ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นหน่วยงานที่ให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม Early Intervention อี ไอ และเตรียมความพร้อมให้กับเด็กพิการในจังหวัดมหาสารคาม ตั้งแต่อายุแรกเกิดหรือแรกพบความพิการจนถึง สิบแปด ปี โดยมีรูปแบบการให้บริการ ห้า รูปแบบ ดังนี้ หนึ่ง การให้บริการนักเรียนแบบไปกลับ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม สอง การให้บริการนักเรียนที่หน่วยบริการ โดยมีหน่วยบริการ เก้า หน่วยบริการ ครอบคลุมทั้ง สิบสาม อำเภอ ในจังหวัดมหาสารคาม สาม การให้บริการนักเรียนที่บ้าน สี่ การให้บริการที่ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลมหาสารคาม และ ห้า การให้บริการที่ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนวันครู สองพันห้าร้อยสอง และโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือ ภายใต้การบริหารงานของ ดอกเตอร์บุรินทร์สารีคำ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม นางสาวตริธาทลาศรี รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยสิบ คน และนักเรียนที่รับบริการจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ดำเนินโครงการค้นหาเด็กพิการ และให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม อี ไอ เพื่อให้เด็กพิการในจังหวัดมหาสารคาม ได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษาอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม โดยลงพื้นที่เพื่อออกค้นหาเด็กพิการเชิงรุก ในทุกอำเภอ ทุกตำบล ทุกหมู่บ้าน ทั้งนี้ดำเนินการขอข้อมูลเด็กพิการในพื้นที่แต่ละตำบล จากอบต.รพสต.เพื่อไม่ให้มีเด็กพิการที่ตกหล่นจากระบบการศึกษา โดยการประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ขอนำเสนอตัวอย่างหนึ่งเคสที่ได้ค้นพบในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ในพื้นที่ตำบลบัวค้อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เริ่มจากการขอข้อมูลเด็กพิการในพื้นที่ จากอบต.บัวค้อ และขอข้อมูลเด็กที่มีแนวโน้มหรือความเสี่ยง จากรพสต.บัวค้อ ทำให้ได้เจอกับน้องใบบุญ เด็กหญิงตัวน้อยที่อายุเพียง สิบ เดือน ในเคสนี้ได้ข้อมูลจากคุณยายของน้อง ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รพสต ซึ่งได้นัดหมายเพื่อดำเนินการรับสมัครในวันต่อมา โดยท่านผู้อำนวยการ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ ร่วมกับสหวิชาชีพ ประกอบไปด้วย นักกายภาพบำบัด นักจิตวิทยาคลินิก และครูการศึกษาพิเศษ ลงพื้นที่รับสมัครนักเรียน ตามกระบวนการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม ปักหมุดแผนที่บ้านนักเรียน และนำข้อมูลเข้าสู่ระบบเซตและระบบคาเปอร์ ซึ่งเป็นฐานข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษาของเด็กพิการทั้งจังหวัด รวมทั้งให้คำแนะนำสิทธิที่เด็กควรได้รับ ทั้งทางด้านการแพทย์ ทางด้านการศึกษา รวมถึงทางด้านสังคม นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งในอีกหลาย ๆ เคส ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคามได้ค้นเจอ เพื่อให้การเข้าถึงการศึกษาเกิดขึ้นได้จริง เด็กพิการได้รับการเตรียมความพร้อม จนสามารถส่งต่อสู่ระดับการศึกษาที่สูงขึ้น ทั้งโรงเรียนเรียนรวม โรงเรียนเฉพาะความพิการ รวมถึงสถานศึกษาอื่น เด็กพิการในจังหวัดมหาสารคาม จะต้องได้รับโอกาสอย่างเสมอภาค เท่าเทียม และไม่ถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง ดังวิสัยทัศน์ เด็กพิการได้รับบริการเต็มศักยภาพอย่างทั่วถึง ตามมาตรฐานสากล มีการบริหารจัดการโดยใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย
เราไม่ได้ต้องการความสงสาร เราต้องการเพียงแค่โอกาส เรามาสร้างโอกาสส่งให้กับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษด้วยกันนะครับ